สบายดีทุกคน คิดฮอดน้องบ่ ส่วนน้องคิดฮอดทุกท่านหลายหลาย มื้อนี้น้องสิพาทุกคนไปเที่ยวทะเล อืม ซึ่งสิเป็นทะเลบ่อนใดนั้น ฝากทุกคนติดตามในตอนต่อไป น้องก็สิบ่บอกว่าเป็นทะเลอยู่ไส เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนเดินทางไปที่ทะเลเนาะทุกคน ซึ่งสภาพบรรยากาศสิเป็นแบบใด เดี๋ยวน้องสิพาทุกคนไปเบิ่ง อืม อยากสิบอกว่า อืม น้องมากรุงเทพแล้วเนาะ น้องมาไทยแล้วเนาะ น้องมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเนาะทุกคน นั่งรถทัวร์มา อ่า จากที่นั่งรถทัวร์มาจากปากเซน้องก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เนื่องจาก อ่า ความขี้คร้านของน้องเองแหละเว้าง่ายๆเนาะ เออ ก็คือบ่บ่มีบ่มีไฟหมดกำลังใจในการเฮ็ด อืม แต่ตอนนี้มีไฟในการเฮ็ดแล้วก็มีกำลังใจนั่นแหละ นอกจากได้กำลังใจจากทุกคน ทุกๆคนนั่นแหละ น้องก็เลยมีไฟในการมาเฮ็ด YouTube ต่อ แต่ว่าก็อาจสิบ่ได้ลงทุกมื้อเนาะทุกคน ก็อาจสิได้ลงแบบมะยิกมะย่อย เออ ละ ตาม ตามนั้นแหละ น้องก็สิบ่ได้ลงแบบทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเนาะทุกคน น้องก็สิได้ลงตาม เอ่อ สี่ห้ามื้อลงเทื่อหนึ่งประมาณนั้นเนาะทุกคน อืม มาเข้าเรื่องที่สิไปทะเลกันก่อน อืม น้องก็ได้กระเป๋าอันหนึ่งเนาะ ถุงนั่นแหละ ถุงพายอันหนึ่งเพื่อใส่แบบ อ่า ครีมกันดอกครีมกันแดดเวลาเราอยากทา หรือว่ามีลิปสติกอิหยัง ซึ่งในกระเป๋าของน้องมันก็สิมี อืม แว่นเนาะทุกคน กล่องแว่นอันหนึ่งซึ่งขาดบ่ได้เลย ว่าสิไปไส แล้วก็มีสองก็มีกระเป๋าเงินสีเหลืองคู่ใจ <laughs> เพราะว่าน้องน้องเกิดวันจันทร์ก็มักสีเหลืองเนาะทุกคน อืม และก็มีสมุดโน้ตบันทึกเนาะ อยากบันทึกหยังก็บันทึกไป แล้วก็บิก เพิ่นเอิ้นปากกา ซึ่งน้องสิถือไปเนาะ ญ้อนว่าถ้าน้องคิดแบบปิ๊งไอเดียอิหยังขึ้นมาน้องก็สิจดใส่ในนี้เนาะทุกคน ซึ่งก็มันสิมี อันนี้ <laughs> เขียนไปตามที่แบบน้องคิดนั่นแหละว่ามันมีไอเดียดีๆหยังก็จดไปในสมุด อืม แล้วก็มี ลูกอมเนาะทุกคน ซึ่งขาดบ่ได้เลยอันนี้ <laughs> ติดตัวถุงไปตลอดเวลาแบบปากมันแบบอมเปรี้ยวเราก็สิอมขนมให้มันแบบปากหวานขึ้น แล้วก็สิมีแป้งพับเนาะทุกคน แป้งพับก็ซื้อตามเซเว่นนั่นแหละ แล้วก็สิมี อ่า อืม แผ่นกระดาษซับมันเนาะทุกคน เพราะว่าหน้าน้องมันแรงก็ต้องถือติดตัวไปตลอด แล้วก็มี อ่า สายหูฟังเนาะทุกคน อืม สมุดโต๊ะ วัดหางจระเข้ จระแข <laughs> วัดหางแขเนาะทุกคน เราก็ถือไปแล้วก็มีครีมกันแดด Clear Note อืม แล้วก็มีลิปสติก ยางมัดผม แล้วก็หวี และสุดท้ายก็คือน้ำหอมเนาะทุกคน อันนี้น้องก็สิใช้น้ำหอมของเซเว่นนั่นแหละ ซึ่งอันนี้หนูรู้สึกว่าแบบมันติดตัวง่าย เวลาเราไปไสมาไสเราก็ถืออันนี้ไปเนาะทุกคน แล้วก็ อ่า ทาไปตามที่ส่วน ส่วนที่เราต้องการเนาะทุกคน อืม ประมาณนี้ ซึ่งในกระเป๋าน้องมันก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคน เอ้า เว้าไปมาสิเว้าเรื่องไปทะเล มา มารีวิวว่าในกระเป๋ามีหยังบัดนี้อะ เออ แล้วแต่กระเป๋าของบางคนเนาะทุกคน ส่วนกระเป๋าน้องก็สิมีประมาณนี้ มีประมาณนี้ ซึ่งน้องพร้อมแล้วที่จะเดินทางไปทะเลเนาะทุกคน พร้อมมาแต่เกิดแล้ว เอาว่าซั่น เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะ ประเทศลาวบ่มีทะเล บ่มีชายแดนติดกับทะเลเลย เราก็เลยแบบอยากไปลองสัมผัสทะเลเนาะ อืม ซึ่งสิบอกว่าน้องสิไปค้างคืนเนาะทุกคน หนึ่งคืนสองมื้อนั่นเอง อ่า ซึ่งทะเลที่เราสิไปนั้น เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามในตอนต่อไป อืม เออ น้องสิเว้าหยังวะเมื่อตะกี้น้องลืม อ่า การแต่งตัวของน้องงามบ่ <laughs> เออ ซึ่งน้องก็บ่ค่อยมีชุดปานใดเนาะ ก็สิได้แต่งตัวประมาณนี้ สิให้ทุกคนเบิ่ง เออ เสื้อไหมพรม กางเกงยีนเนาะทุกคน โอ้ย ซึ่งสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งประมาณนั้น กระเป๋าคู่ใจ ป๊าดติโถ <laughs> อืม แต่งตัวก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวสิหาเก็บเงินซื้อเสื้อก่อน ซื้อข้าวของ เพื่อสิใส่นะ อยากเป็นตัวของตัวเอง แต่งสไตล์ของตัวเองเนาะทุกคน อืม แบบว่าเราแต่งเพื่อความมั่นใจของเราเนาะทุกคน แล้วก็เพื่อให้มันดูดีเข้ากับบุคลิกภาพของเรานั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปนั่นแหละ อืม เจอกันที่การเดินทางนะทุกคน หวังว่าทุกคนสิมักเด้อ โอ้ย สิวข้อยขึ้นหลายแท้ และตัดภาพมาอีกเทื่อน้องก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน บ่อนที่เราสิไปนั้นก็คือจังหวัดประจวบ เส้นทางก็สิประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลเมตรเนาะทุกคน ซึ่งสิใช้เวลาก็ประมาณสี่ชั่วโมงประมาณนั้นเนาะทุกคน จากกรุงเทพไปจังหวัดประจวบก็สิใช้เวลาประมาณนั้นเนาะทุกคน แต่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 เรา สิใช้เวลาโดนกว่าอีกเนาะทุกคน เพราะว่าสิได้แวะที่อุทยานป่าชายเลน และก็สิแวะที่ถ้ำพญานครนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นเราก็สิแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่พลาดบ่ได้เนาะทุกคน เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ฮ่าฮ่าเว้าไทยไปแล้วหนึ่งเนาะทุกคน สำเนียงเป็นแนวใด อันนี้ก็เป็นอาหารตอนเพลนั่นเองเนาะทุกคน ตอนเช้าก็กินไปแล้วไข่หน่วยหนึ่ง และก็เดินทางต่อเนาะทุกคน หลังจากที่กินเฝอแล้ว เฝอนั่นก็มีรสชาติแซ่บเนาะทุกคน แต่ว่าเทียบที่มหาลัยเราบ่ได้ ฮ่า อันนี้แล้วแต่ความมักของแต่ละละคนเด้อ เพราะว่าน้องมักก๋วยเตี๋ยวที่มหาลัยของน้องหลาย รู้สึกว่าบ่ต้องปรุงเลยแซ่บ และเราก็สิเดินทางต่อไปเนาะทุกคน จุดแรกที่เราสิยามนั่นก็คือศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนนั่นเองเนาะทุกคน เราก็สิไปเบิ่งป่าชายเลนเนาะเนาะทุกคน ป่าชายเลนนี่ชื่อมันก็แบบรู้สึกว่าเพราะดีสำหรับน้องเดะ อืม และสังเกตเบิ่งว่าต้นไม้หั้นมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยเนาะทุกคน แบบมันสิมีรากโป่งออกมาแล้วก็แทงทะลุพื้นดินเนาะทุกคน และข้างเทิงมันสิมีง่ากิ่งที่แบบเออเป็นเอกลักษณ์สวยงามดีแบบว่าบ่มะเยอะมะยะอุตุอะตะเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นคำเปรียบเปรยซื่อๆเด้อทุกคน อืม ย่างตากแดดก็รู้สึกร้อนแต่ยังไคแหน่ที่ว่ามีหมวกเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นหมวกจากหลวงพระบางนั่นเองทุกคน ได้ของฝากมาเดะนี่บ่แม่นบ่ได้ซื้อเองก็โชคดีไปอีกแบบ อืม และนี่ก็สิเป็นเส้นทางเข้าในป่าอุทยาน เขาก็สิเฮ็ดเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นเส้นทางให้เราย่างเบิ่งเนาะทุกคน และเขาก็สิมีป้ายเขียนบอกว่าบ่อนนั้นบ่อนนี้เป็นแนวใด และก็เขียนประวัติศาสตร์ประวัติว่ามันเป็นประมาณใด ส่วนน้องหั้นมักแบบว่าต้นไม้อันนี้แรงเนาะทุกคน เป็นแบบที่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ อืม และอันนี้ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง คล้ายๆอ่าสวิงบ้านน้องเนาะ สวิงที่แบบเขาเอาไปช้อนปลานั่นเองทุกคน และเราสิสังเกตว่าบนพื้นดินนั้นก็สิมีรูกะปูหลายหลายทุกคน แล้วก็มีปลาตีนอาศัยอยู่ในน้ำนี้เนาะทุกคน อืม และสถานที่ต่อไปที่เราสิไปนั่นก็คือถ้ำพญานครนั่นเองทุกคน ไวปานพริบตาเลยเนาะทุกคน สภาพบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ มีทะเลภูเขาเป็นอิหยังที่แบบเข้ากันและลงตัวดีแรงทุกคน อืม เส้นทางที่เราสิไปสิบอกทุกคนเลยว่าเป็นโคลนเนาะทุกคน ก็คือตมนั่นแหละ อืม เราก็สิได้ถอดเกิบเด้ทุกคน ถ้าบ่ถอดก็เกิบสิติดดึงบ่ออก เพราะว่าโคลนหั้นมันจูบเกิบเนาะทุกคน และแล้วที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำส้ม เราต้องกินเด้ทุกคน จะได้สดชื่นน้ำเย็นหั้นนะ <laughs> และเขาบอกว่าก่อนที่เราสิขึ้นถ้ำพญานครนั้น เราต้องซื้อน้ำไปนำเลยทุกคน เพราะว่าก่อนที่เราสิขึ้นนั่นก็คือเมื่อยแรง เขาว่าสูงเนาะทุกคน อืม เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเพื่อความพร้อม และก่อนที่เราสิขึ้นถ้ำพญานครนั้น ต้องเบิ่งสภาพร่างกายของเจ้าของนำว่าขึ้นพร้อมหรือบ่เนาะทุกคน อืม และตัดภาพมาอีกเทื่อเราก็นั่งเรือเนาะทุกคนกับเพื่อนสาวสามนางนั่นเอง มีแต่คนงามๆ โดยเฉพาะน้องเองเนาะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ญ้องเจ้าของแหน่นิดนึงเนาะทุกคน ทะเลกับน้องไผงามก่อน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทะเลนั่นแหละ ทะเลและภูเขา <laughs> ส่วนเราไม่มีอยู่ในใจเธอ เอาว่าซั่น แบบนี้ก็มีเนาะทุกคน <laughs> ลมก็มีความพัดแรงพัดผมจากที่แบบว่าเป็นทรงก็บ่เป็นทรงเนาะทุกคนแบบนี้ อืม นี่ทาหน้า เอ้อ ทากันแดดก็สิมีความวอกแวกเนาะทุกคน ไหลไปตามเหือเรานั่นเอง ย่างไปสู้แดดไป เพราะว่าแดดมันร้อนหลาย ยังดีที่แบบน้องทาครีมกันแดดมา แต่ถ้ามันก็สิมีหลุดไปตามเหือเนาะทุกคน มันก็สิเหลือน้อย เราต้องเติม เอาแป้งทับมาเติม แต่ตอนนี้บ่บ่ฟ้าวเติมเนาะทุกคน เพราะว่าเราสิขึ้นถ้ำพญานครก่อนเนาะทุกคน ก่อนที่สิแบบว่าสิเติมหน้า และก็เติมปาก อืม และนี่ก็สิเป็นในบนเกาะแล้วเนาะทุกคน เป็นเกาะที่แบบสวยงามดี มีต้นสน แล้วก็มีพระที่ร่วมนั้นเดินทางขึ้นพิชิตถ้ำพญานครเนาะทุกคน อืม แล้วก็สิมีบ่อนพักให้เช่าเนาะทุกคน แต่ว่าเราบ่ได้พักบ่อนนี้เนาะทุกคน แต่ว่าก็เห็นมีคนมาพักบ่หลายปานใด หรือว่าเป็นช่วงที่แบบบ่ทันมีคนหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกัน และตัดภาพมาอีกเทื่อน้องก็ขึ้นได้นิดนึงเนาะทุกคน บ่ทันฮอดครึ่งทางซ้ำก็เมื่อยแล้ว เหือไหลไคลย้อยแล้วบัดนี้ อ้าว <laughs> นั่งพักจักคราว อันนี้ก็คือเป็นล็อตแรกในการนั่งพักเนาะทุกคน ส่วนการนั่งพักก็สิหลายเทื่อกว่าสิฮอดถ้ำพญานครเนาะทุกคน อืม เส้นทางก็สิมีความชัน มีก้อนหินเป็นมะยอกมะแยกเนาะทุกคน เราต้องระวัง และในการเดินทางเราก็สิพบพ้อชาวต่างชาติ บ่ว่าฝรั่งอังกฤษเนาะทุกคน เขามาขึ้นพิชิตแบบเป็นอิหยังที่แบบท้าทายดีเนาะทุกคน และก็มีพระสงฆ์เพิ่นมาเบิ่งนำเนาะทุกคน เพิ่นไปพิชิตป่า ถ้ำพญานครนั่นเอง ส่วนเส้นทางที่เราขึ้นเขาก็เฮ็ดให้มีความสบายแหน่นิดหนึ่งเนาะทุกคน และตัดภาพมาอีกเทื่อเราก็มาฮอดหน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่แบบว่าขึ้นแบบเมื่อยๆแล้วเราก็สิลงคอยต่อเนาะทุกคน แต่ว่าคอยบ่ชันเท่าขึ้นเนาะทุกคน ลงตอนลงหั้นบ่เมื่อยปานใด แต่ว่าตอนขึ้นมีหายใจถี่ๆเลยเนาะทุกคน หัวใจเต้นไวเหมือนเห็นหน้าเธอ เอาว่าซั้น และตัดภาพมาอีกเทื่อก็มาฮอด บ่ทันฮอดใจกลางถ้ำเนาะ อันนี้เป็นปากถ้ำซื่อๆเนาะทุกคน ส่วนใจกลางถ้ำน้องบ่ได้ถ่ายเลย เนื่องจากว่าเมื่อยแรงเนาะทุกคน
แต่แล้วเราก็มาฮอดจักเทื่อเนาะทุกคน <laughs> นั่งรถเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ตั้งแต่แปดโมงฮอดแปดโมงอีกเทื่อหนึ่ง สิบสองชั่วโมง เราก็แวะนั่นแวะนี่ อันนี้ก็ฮอด อ่า หาดวัด วัดอิหยังเกาะไป <laughs> วัดสมุทรธารามเนาะทุกคน
วัดสมุทรธาราม
อยู่จังอำเภอเมืองประจวบว่าซั่น อือฮึ ค่ำแล้ว เราไปขึ้นเขามาเนาะทุกคน มันก็เลยแบบได้มาค่ำอยู่พี้ อืม มันไปโดนอยู่พู้น เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดต่อมื้ออื่นพ้อกันเด้อทุกคน ส่วนตอนนี้น้องสิขอตัวไปพักผ่อนก่อน บ๊ายบาย เจอกันมื้ออื่นเด้อ Good morning ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามเช้าของมื้อใหม่เนาะทุกคน ต่อจากเมื่อวาน เราก็สิมาเบิ่งพระอาทิตย์ตก เอ้า พระอาทิตย์ตกแต่ไส พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ทางไหน <laughs> เห็นไหมทุกคน นู่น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  เอ้า เห็นบ่ งามแรง อันนี้ก็คือ ทะเลหวานรีสอร์ทนั่นเองที่เราพักอยู่นะเนาะทุกคน ซึ่งอยู่กุญแจมันก็สิใหญ่กว่านี้ โอ้ตายแล้ว สวยมาก นี่เห็นบ่ทุกคน สวยจริงๆเลย แล้วก็สิมีคนมาเอาปลาเด้อทุกคน ภาพมันก็สิเบลอๆเนาะ ปลากระโดด ปูปลา ปลาทูปลา
ทุกคนอยากจะบอกทุกคนเลยว่ามีความสุขแรงที่แบบได้เบิ่งมาได้มาเบิ่งได้มาเห็นแบบนี้เนาะทุกคน เว้าแล้วก็คิดฮอดพ่อแม่อยากพาพ่อแม่มาเบิ่งแบบนี้เด้เนาะทุกคน และน้องก็สิขอตัวไปอาบน้ำเล่นน้ำทะเลเนาะทุกคน ไปเล่นน้ำทะเลกัน
ว้าว สวยอ่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อยากสิบอกเลยว่าเป็นอิหยังที่แบบดีแรงทุกคน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อ ขอขอบใจหลายๆ สบายดีทุกคน